กระทู้ถามทั่วไป ฉบับที่สามครับ เรื่องการติดตามความคืบหน้าการดำเนินการ เรื่องการรับรองเพศ ของท่านธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ขอพูดเชิญผู้ตั้งกระทู้ครับท่านธัญวัฒน์ได้ตั้งกระทู้ถามได้เลยครับท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วครับ
เรียนท่านประธานสภาค่ะธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ท่านก็ตั้งกระทู้ถามประเด็นเกี่ยวกับ ความคืบหน้านะคะของร่างพระราชบัญญัติการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศหรือร่างพระราชบัญญัติรับรองเพศนะคะซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณจุติไกรฤกษ์เป็นรัฐมนตรีค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่ท่านจะเข้าสู่คำถามท่านต้องขออนุญาตท่านประธานสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะคะและไม่ได้เคยมีการพูดในรัฐสภามาก่อนเพื่อความเข้าใจของผู้แทนราษฎรทุกท่านเพื่อความเข้าใจของประชาชนที่กำลังติดตามการอภิปรายของรัฐสภาการทำงานของรัฐสภาอยู่ท่านจึงต้องขออนุญาตกล่าวอินโทรสักครู่หนึ่งว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะคะ การรับรองอัตลักษณ์ทางเพศคือทั่วโลกนะคะให้ความสำคัญเรื่องนี้เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า gender recognition เพราะมุมมองด้านเพศนะคะในปัจจุบันนั้นไม่เป็นเพียงแค่กายภาพหรือ biological sex เท่านั้นที่มีแค่เพศชายเพศหญิงค่ะแต่มันหมายรวมถึงเพศสภาพ เพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศค่ะ ท่านขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะคะว่าจริงๆท่านได้พูดเรื่องนี้ไปตอนที่อภิปรายเกี่ยวกับ การพิจารณากฎหมายเกี่ยวกับการบริการบัตรประชาชนนะคะท่านได้พูดถึงประเด็นนี้ค่ะ โซจี นะคะ S O G I E S C โซจี นะคะเป็นมุมมองด้านเพศที่พูดถึงเรื่องเพศแบบสี่ด้านค่ะแน่นอนพูดถึงเรื่องเพศกำเนิดนะคะ biological sex พูดถึงเพศสภาพนะคะคือการแสดงออก ทางเพศนะคะแล้วก็พูดถึงเพศวิถีนะคะ พูดถึงรสนิยมทางเพศและสุดท้ายพูดถึงเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศค่ะท่านประธาน ที่หมายถึงสำนึกหรือการนิยามตัวตนภายในว่าเราเป็นเพศอะไร ท่านขออินโทรอีกสักนิดนึงนะคะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะโลกของเราได้พูดถึงสิทธิมนุษยชน กันอย่างมากนะคะและก็พูดถึงความเสมอภาคระหว่างเพศชายเพศหญิงค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อโลกดำเนินในเรื่องการพูดคุยเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ นักกฎหมายกลุ่มหนึ่งได้พบว่ามีบางอย่างที่ไม่เป็นธรรมต่อบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ จึงเกิดหลักการยอกยาการ์ตาขึ้นเป็นการรวมตัวของนักกฎหมาย เพื่อร่างหลักการสำคัญประเด็นของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ เพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณากฎหมาย เพื่อเป็นแนวทางในการออกกฎหมายทั่วโลกค่ะ ทำไมเราต้องคำนึงถึงเพศสภาพเพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศ ผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ในสังคมทั่วไปก็อาจจะมองว่าเอ๊ะบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็มีกฎหมายที่คุ้มครองแบบเสมอภาคแล้วเราก็มีสิทธิเสรีภาพเหมือนกันแล้วทำไมบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศยังต้องการอะไรอีกนะคะเพราะกฎหมายนะคะยังอยู่ในระบบสองเพศดังนั้นคนที่มีเพศวิถีที่หลากหลายหรือเพศสภาพที่หลากหลายนั้นอยู่ในกฎหมายระบบสองเพศจึงเหมือนกับการไม่มีเสรีภาพหรือมีเสรีภาพเพียงแค่ครึ่งครึ่งกลางๆนะคะไม่สามารถที่จะสมรสกับคนที่เรามีรสนิยมทางเพศที่เป็นเพศเดียวกันหรือมีอัตลักษณ์ทางเพศที่แตกต่างกันนี่ก็คือเป็นที่มาที่ประชาชนตอนนี้นะคะขับเคลื่อนในเรื่อง แฮชแท็ก สมรสเท่าเทียมค่ะท่านประธาน อยากจะถามคุณจุตินะคะว่าสิ่งที่ท่านพูดมานี้นะคะว่า ไม่รู้ว่าท่านให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนค่ะเพราะว่าท่านขออนุญาตย้อนไปสักนิดหนึ่งนะคะเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ ท่านรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ท่านจุติไกรฤกษ์นะคะแล้วก็ได้ได้เชิญท่านเข้าไปร่วมพูดคุยกับในการทำงานการเสวนานะคะประชุมเชิงปฏิบัติการการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศการรับรองเพศสภาพของบุคคลข้ามเพศค่ะที่จัดโดยท่านเองนะคะแล้ววันนั้นท่านก็ไปเปิดงานเราก็มีพูดคุยกันถ่ายรูปกันจับมือกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะวันนั้นเราพูดถึงประเด็นบุคคลข้ามเพศนะคะ transgender ค่ะบุคคลข้ามเพศขออนุญาตขยายความอีกนิดนึงเพื่อความเข้าใจนะคะก็คนที่มีเอ่อเกิดมามีเพศทางกายภาพเป็นเพศชายและมีภาวะที่ทุกข์ใจกับเพศสภาพหรือ gender dysphoria จึงทำให้เขาเนี่ยต้องเอ่อข้ามเพศมาเป็นเพศหญิงนะคะหรือและในทางกลับกันคนที่เกิดมาเป็นเพศหญิงในเชิงกายภาพเขามีภาวะ gender dysphoria เขาจึงต้องข้ามเพศมาเป็นเพศชายนะคะ วันนั้นค่ะเราได้มีการพูดคุยและท่านก็มั่นใจเหลือเกินว่าท่านจุติไกรฤกษ์จะนำพาความเสมอภาคของบุคคลข้ามเพศให้เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่มันมีข่าวลือออกมานะคะว่า ปฏิเสธไม่ได้ค่ะคนทำงานในวงการ แอล จี บี ที หรือความหลากหลายทางเพศเนี่ยเรารู้จักกันหมดค่ะ ท่านประธานคะท่านรัฐมนตรีเรามีการพูดคุยกันท่านก็คงไม่สามารถบอกแหล่งข่าวได้นะคะแต่ก็มีข่าวลือออกมาบอกว่าเรื่องนี้ตกลงว่าจัดเป็นเรื่องไม่สำคัญไม่เร่งด่วน นะคะโอเคมันเป็นข่าวลือค่ะมันเป็นข่าวลือ ท่านก็พยายามที่จะ follow up following เรื่องนี้นะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นและทุกอย่างมันก็เงียบหายไปนะคะเงียบหายไปจนทำให้เรารู้สึกว่าข่าวลือนั้นจะเป็นจริงหรือเปล่าว่ารัฐไทยไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่อง gender recognition ค่ะท่านจึงอยากอยากจะถามเข้าสู่คำถามนะคะว่า ปัจจุบันนั้นเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไรมีอุปสรรคอย่างไรนะคะมีข้อห่วงใยและข้อกังวลอะไรและเนื้อหากฎหมายดังกล่าวพัฒนาไปถึงไหนก็จึงอยากจะถามท่านจุติฝากท่านประธานถามคุณจุตินะคะท่านรัฐมนตรีให้ตอบคำถามนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญรัฐมนตรีจุติตอบครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ กระผมจุติไกรฤกษ์ ขอตอบกระทู้ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ท่านสสธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ได้ให้เกียรติติดตามเรื่องนี้นะครับ เรื่อง gender recognition เรื่องเพศสภาพเพศวิถี และอัตลักษณ์ทางเพศ อยากจะกราบเรียนว่า เป็นความตั้งใจและเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ให้สิทธิมนุษยชน ของคนไทยนั้นทุกมิตินะครับ เมืองไทยนั้นเป็นเมืองที่น่าอยู่ มีความเท่าเทียมระหว่างเพศการยอมรับและก็เสรีภาพ เราไม่ปฏิเสธนะครับว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองห้าหกสอง ได้มีความตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ที่จะให้ มีกฎหมายรองรับนะครับกฎหมายรองรับนี้ก็คือกฎหมาย ว่าด้วยการรับรองเพศ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ จะกำหนดให้เป็น กฎหมายทางเลือก ที่สร้างดุลยภาพในการรับรองและคุ้มครองสิทธิ ที่จะเลือกใช้สิทธิตามกฎหมายนี้หรือไม่ก็ได้ หากท่านไม่ใช้สิทธิ คนอื่นหรือทายาทจะใช้สิทธิแทนไม่ได้เพราะเป็นสิทธิเฉพาะตัวไม่ตกทอดไปสู่ ทายาท อย่างไรก็ตามกฎหมายฉบับนี้ประกอบด้วย การกำหนดมาตรการคุ้มครองจากการถูกเลือกปฏิบัติ การกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขและผลในทางกฎหมายของการรับรองอัตลักษณ์ ทางเพศ ประเด็นก็คือว่าเมื่อ สิบห้า สิงหาคม หกสอง ผมก็ได้เชิญท่านสสจากทุกพรรคการเมืองนะครับ ไปร่วมกันร่าง กฎหมายฉบับนี้ แล้วหลังจากนั้นก็มีความคืบหน้าครับคือมีการประชุมหารือกัน กับ ตัวแทนนะครับตัวแทนหลายกลุ่มหลายสมาคม มี สี่ห้า กลุ่มนะครับแล้ว สี่ห้า กลุ่มนี้ก็คือมี มูลนิธิสองมูลนิธินะครับแล้วก็หนึ่งสมาคมแล้วนอกจากนั้นแล้วก็ยังได้เสนอเป็นร่างกฎหมายเข้าสภาอีกด้วย ประเด็นที่อยากจะกราบเรียนก็คือว่าเรื่องนี้รัฐบาลไม่ได้ ชินชาหรือว่าช้าช้าจากการทำงานนะครับโดยจะเห็นได้ว่า หลังจากที่มีการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการในสิงหาคมสองห้าหกสองแล้วเนี่ย ใน ปีสองห้าหกสามครับ ผมได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อประสานกับทุกกลุ่มนะครับทุกกลุ่มเพื่อที่จะร่างกฎหมายแล้วก็ให้เสร็จเข้าสภาให้ได้ ในปีสองห้าหกสามนั้นได้มีการประชุมกันถึงห้าครั้งนะครับถึงห้าครั้ง โดยมีตัวแทนจาก ยู เอ็น ดี พี เข้ามาร่วมประชุมด้วยแล้วก็ตัวแทนจากทุกทุกกลุ่มนะครับจังบอกเกือบทุกกลุ่มที่เข้ามา คราวนี้ประเด็นก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยอย่างที่ว่าทั้ง เพศสภาพนะครับ อัตลักษณ์เพศวิถี ทั้งหลายเนี่ย จัดอยู่แล้วเนี่ยมีประมาณยี่สิบแปดกลุ่ม ความยากของมันก็คือจะให้ยี่สิบแปดกลุ่มเนี่ยเห็นชอบ ในทิศทางเดียวกัน แล้วก็นำความต้องการความประสงค์ความเร่งด่วนของแต่ละกลุ่มเนี่ย ให้มาอยู่ใน กฎหมายฉบับเดียวกันเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วก็ปีหกสี่ ก็ได้จ้างผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาศึกษาว่ากฎหมายต่างประเทศที่เขาพัฒนาไปเยอะแล้วเนี่ย มีองค์ประกอบอะไรบ้าง และอะไรที่ควรจะเป็นอะไรที่ไม่ควรจะเป็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ได้ให้นโยบายกับกระทรวงไปว่า อย่าไปแทรกแซง ขอให้เป็นวัตถุประสงค์ให้เป็นเจตนารมณ์ของประชาชนกลุ่มที่เขาต้องการใช้กฎหมายนี้เพื่อกฎหมายนี้จะได้ครอบคลุมแล้วก็ได้ให้ความเท่าเทียมระหว่างเพศกับทุกกลุ่ม ฉะนั้นผมก็ปฏิเสธเรื่องข่าวลือนะครับว่า ไม่เป็นความจริงนะครับกระทรวงพม.ยังให้ความสำคัญและยังอยากจะเห็นผลสำเร็จของกฎหมายฉบับนี้ในรัฐบาลชุดนี้ในรัฐสภาชุดนี้นะครับนั่นก็ขอยืนยันว่าวันนี้ยังทำงาน เหมือนเดิม แล้วก็สิ่งที่มอบไปคือให้กระทรวงพม.ข้าราชการเนี่ยเป็นฝ่ายรับฟัง นะครับเป็นฝ่ายรับปฏิบัติมากกว่าจะไปชี้นำแนะนำเขา เพราะว่าวันนี้เราต้องรับฟังเพื่อเราจะได้ให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม ก็อยากจะขอยืนยันท่านสสธัญวัฒน์นะครับว่า ความตั้งใจไม่ลดละ ความพยายามก็ไม่ลดละนะครับแล้วก็อยากจะให้กฎหมายนี้เสร็จโดยเร็วถ้าท่านจะกรุณาเป็นตัวกลางนะครับ เชิญทุกกลุ่มที่ยังมีความเห็นแตกต่าง บางครั้งก็รุนแรงบางครั้งก็ไม่รุนแรงนะครับซึ่งยังไม่สามารถตกลงกันได้ว่าในกฎหมายฉบับที่จะออกเนี่ยควรจะมีควรจะเว้นอะไรบ้าง อะไรควรจะมาก่อนมาหลังถ้าทำตรงนี้ได้ผมเชื่อว่าใช้เวลาไม่เกินสามเดือนหลังจากนั้นเพื่อนำไปสู่การเขียนการรับฟัง ประชาคม จากผู้มีส่วนร่วมอีกแล้วก็จะนำสู่สภาผู้แทนราษฎรครับก็กราบเรียนด้วยความเคารพครับ
เชิญท่านธัญวัฒน์มีคำถามที่สองไหมครับ เชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์นะคะที่ตอบคำถามค่ะ ก็สิ่งหนึ่งนะคะในการทำงานที่ท่านจุติได้พูดว่ามีคณะทำงานขึ้นมานะคะแน่นอนค่ะท่านได้มีโอกาสเข้าไปร่วมให้ความคิดเห็นนะคะในฐานะผู้แทนราษฎรว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศและการรับรองเพศ ในวันนั้นค่ะมันมีการประชุมและท่านก็ได้พูดถึงนะคะประเด็น Gender X ไม่ใช่เรื่องประเด็นบุคคลข้ามเพศนะคะเป็นประเด็น Gender X หรือ Others หรือ เพศที่เขาไม่ต้องการนิยามว่าตนเองเป็นชายเป็นหญิง ท่านไม่แน่ใจว่าคณะทำงานของท่านนะคะได้นำในสิ่งที่ท่านนำเสนอเนี่ย ไปได้พูดคุยกับท่านหรือเปล่าหรือพูดคุยขยายผลต่อในการศึกษาหรือพิจารณาหรือไม่นี่เป็นอีกส่วนสำคัญค่ะท่านประธาน เพราะว่าถ้าเราจะพูดถึงในประเด็น Gender X นะคะหรือคนที่ไม่ได้นิยามตัวตนว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนั้นเรามองได้เลยค่ะอเมริกาตอนเหนือ นะคะเรามีเขามีกฎหมายนี้แล้วอเมริกาตอนใต้มีกฎหมายนี้แล้วนะคะทวีปออสเตรเลียมีกฎหมายนี้แล้วและนิวซีแลนด์ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้แล้วอีกเช่นกัน อินเดียประเทศเพื่อนบ้านของเรามี Gender X แล้วนะคะแล้วก็ญี่ปุ่นในขณะนี้ที่เรามองว่าเออเขาอาจจะดูปิดกั้นในความหลากหลายทางเพศเขากำลังผลักดันเรื่อง Gender X ค่ะ หรืออย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นล่าสุดในเดือน Pride Month ที่ผ่านมาเดือนแห่ง การรณรงค์ความภาคภูมิใจของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศปีที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะก็บอกว่ามี Gender X นะคะในเอกสารราชการเพื่อให้บุคคลที่มีอัตลักษณ์ทางเพศที่ต้องการนิยามตัวตนนั้น มี choice มีทางเลือกเพื่อให้เกิด ความสบายใจแล้วก็ความเสมอภาคในการนิยามตัวตน ท่านรัฐมนตรีได้นำประเด็นดังกล่าวนอกเหนือจากประเด็นบุคคลข้ามเพศประเด็น Gender X ประเด็นคนที่ไม่ต้องการนิยามว่าเป็นชายเป็นหญิงเข้าไปสู่ในการพิจารณาและรวมอยู่ในร่างกฎหมายนี้หรือไม่อย่างที่ท่านประธานอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดค่ะกลุ่มบุคคลหลากหลายทางเพศในช่วงห้าปีหลังมีความเห็นที่หลากหลายมากมีข้อเสนอต่างๆที่มากมาย แต่ในฐานะท่านเป็น รัฐมนตรีนะคะและต้องผลักดันกฎหมายนะคะ เราเข้าใจค่ะว่ามันมีข้อเสนอมากมายท่านได้รวบรวมข้อเสนอและได้ผลการวิเคราะห์อย่างไรและจะนำไปสู่เนื้อหาของการออกกฎหมาย Gender X อย่างไรและจะนำไปสู่ความเสมอภาคได้อย่างไรอันนี้คือความคำถามที่สองนะคะ รวบรวมข้อมูลได้อย่างไร และ Gender X จะมีเนื้อหาอย่างไรและนำไปสู่ความเสมอภาค ทางเพศอย่างไรค่ะก็ขอเชิญ ฝากท่านประธาน ถามคุณจุติค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญรัฐมนตรีจุติครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมจุติไกรฤกษ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอกราบเรียนว่าเนื้อหา สาระที่ท่านประสงค์นั้นเนี่ย มีคณะทำงานที่ได้รวบรวมไว้แล้ว แล้วก็ได้จ้างผู้เชี่ยวชาญ ที่ได้มาวิเคราะห์ศึกษากฎหมายต่างประเทศ ในขณะเดียวกันก็ได้เห็นปัญหาอุปสรรคผมคิดว่า ต้องพูดความจริงว่าปัญหาอุปสรรคหลักๆสำคัญคือต้องถามว่า กลุ่มที่เกี่ยวข้องทั้ง ยี่สิบแปด กลุ่มนั้น มีความประสงค์ และมีข้อตกลง ตกผลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง เพราะว่าวันนี้รัฐบาลพร้อมที่จะเป็นผู้ฟังแล้วก็รวบรวมสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นออกมาเป็นกฎหมายตามที่ท่านพึงประสงค์ สิ่งที่เราไม่อยากให้ รีบ เสนอเข้าสภาแล้วยังมีความขัดแย้งในสังคม เราไม่พึงประสงค์เช่นนั้นเราพึงประสงค์ว่ากฎหมายออกมานี้แล้วสร้างความเสมอภาค สร้างความสุขให้ทุกคนมีส่วนร่วมทั้งหมดนั้นผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งกับท่านสสธัญวัฒน์ว่า ถ้าท่านจะกรุณาเป็นคนกลางนะครับ ขจัดความขัดแย้งที่ยังมีอยู่ แม้กระทั่งลำดับปัญหาความสำคัญสาระสำคัญที่อะไรควรเว้นไม่ควรเว้นเนี่ยกระทรวงพร้อมรับมาแล้วก็จะทำให้เสร็จภายในสามเดือนนับจากวันที่ท่านสามารถ ตกผลึกแล้วก็เซ็นเห็นชอบกันว่า ประเด็นต่างๆเหล่านี้เป็นประเด็นที่เราเห็นชอบเห็นพ้องต้องกันแล้ว สิ่งที่มันยากก็คือว่า เราพยายามว่าอันไหนที่ตกลงกันได้ไปก่อนไหม แล้วก็อันที่ยังไม่ไม่พร้อมนี่ก็ไว้ทีหลังก็มีข้อ ประเด็นที่ว่ามันจะทำให้สมหมายกฎหมายฉบับนี้ไม่สมบูรณ์นะครับงั้นก็กราบเรียนท่านว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำคือจะเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็รวบรวมสิ่งที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มนะครับทั้ง ยี่สิบแปด กลุ่มนั้นนะ มาอยู่ในกฎหมายฉบับเดียวกันซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับก็กราบเป็นว่ายังพร้อมเปิดกว้างแล้วก็พร้อมที่จะร่วมทำงานและยืนยันครับว่าถ้าท่านพร้อมกระทรวงพม.ก็พร้อมครับขอบพระคุณครับ